ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ยูฟ่า เก้าห้าห้า ลุ้นมันครบทุกลีก แอดไลน์มาเลยที่ แอท ยูฟ่า เก้าห้าห้า ลิงก์อยู่ที่ First Comment เลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูซะละครับวูฟแฮมตันเปิดตัวเปโดรลิมาแนวรับบราซิเลียน วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สเปิดตัวนักเตะใหม่อย่างเปโดรลิมาแนวรับชาวบราซิเลียนมาจากสโมสรเรซิเฟ่ในบราซิลหลังจากเจ้าตัวโชว์ผลงานได้อย่างน่าสนใจกับการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของลีกรองบราซิลได้เพียงแค่หกเดือนเท่านั้นแนวรับดาวรุ่งวัยสิบแปดปีสัญญาห้าปีกับวูฟแฮมตันและได้รับความสนใจจากหลายสโมสรหลังจากเลื่อนขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของเรซิเฟ่ในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยก็ผ่านการลงเล่นทีมชาติระดับอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีมาแล้วซึ่งตามรายงานข่าวจากสื่อระบุว่าวูฟจ่ายค่าเสียหายในดีลนี้ไปมูลค่า สิบสองจุดเจ็ด ล้านปอนด์ เรามีความสุขมากกับการได้ตัวเปโดรมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ที่นี่จะเป็นที่ซึ่งเติมเต็มไปด้วยการแข่งขันสำหรับเขาแต่เราต้องการทำงานร่วมกันและนำเข้ามาสู่ทีมเพื่อการสร้างทีมของเราแมตต์ฮอปผู้อำนวยการกีฬาของวูฟกล่าวนะครับ ชูสละครับอดีตสตาร์ค่าตัวแพงสเปอร์เซ็นฟรีโยกร่วมกวนนิสอย่างเป็นทางการแล้ว ตองกีเอนดอมเบเล่อดีตนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของท็อตแนมฮอสเปอร์กลายเป็นสมาชิกใหม่ของนีสทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสหลังย้ายมาร่วมงานกันแบบไร้ค่าตัวนะครับโดยเอนดอมเบเล่ไม่ประสบความสำเร็จกับกระเดทองหลังจากย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวเป็นสถิติสโมสรโดยนักเตะถูกปล่อยยืมตัวถึงสามครั้งจากห้าปีภายใต้สัญญากับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเอนดอมเบเล่ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสามารถตกลงสัญญาสองปีกับนีสสโมสรในประเทศบ้านเกิดได้แล้วหลังจากเขาถูกสเปอร์ยกเลิกสัญญาที่เหลืออยู่อีกหนึ่งปีในช่วงเดือนที่ผ่านมาหลังจากที่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจตลอดเส้นทางอาชีพในอังกฤษที่ย้ายมาร่วมงานกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัวสูงถึง หกสิบสอง ล้านยูโรอันเป็นค่าตัวสถิติสูงสุดของสโมสรสเปอร์เลยนะครับนีสกลายเป็นสโมสรที่สี่ของเขาหลังจากที่เขาถูกปล่อยยืมตัวมาแล้วสามครั้งก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นกับโอลิมปิกลียง นาโปลีและล่าสุดกับกาลาตาซารายนะครับซึ่งเขาถูกระบุว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัวและสภาพความฟิตไม่มากพอแม้จะมีส่วนร่วมไปถึง สิบเก้า เกมก็ตามทั้งนี้เอนดอมเบเล่เคยโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในการลงเล่นกับโอลิมปิกลียงช่วงระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า โดยเขาติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ไปทั้งสิ้น เจ็ด เกมนะครับ ชูเสื้อแล้วครับนิวคาสเซิลเซนวาลาโชดิมอสสลับขั้วกับแอนเดอร์สันไปฟอเรสต์ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดยืนยันคว้าตัวโอดิเซียสวาลาโชดิมอสมาร่วมก๊วนเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับปล่อยเอลเลียตแอนเดอร์สันย้ายข้ามฟากสลับขั้วไปนอตติงแฮมฟอเรสต์รายงานข่าวระบุว่านิวคาสเซิลจะได้รับเงิน สามสิบห้า ล้านปอนด์พ่วงด้วยวาลาโชดิมอสแลกกับการปล่อยตัวแอนเดอร์สันไปให้กับฟอเรสต์โดยแอนเดอร์สันย้ายร่วมทีมนิวคาสเซิลตั้งแต่อายุ แปด ขวบก่อนจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับสาลิกาดงจำเป็นต้องเร่งปล่อยนักเตะออกจากทีมเพื่อช่วยให้ตัวเลขในบัญชีของพวกเขาเป็นไปตามกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกโดยที่ทางแอนเดอร์สันสัญญา ห้า ปีกับฟอเรสต์สำหรับแอนเดอร์สันย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิลตั้งแต่อายุ แปด ขวบก่อนก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และลงสนามไปทั้งสิ้น ห้าสิบห้า นัดและก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจระหว่างการเล่นยืมตัวให้กับบริสตอลโรเวอร์สทีมในลีกทูของประเทศอังกฤษช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะกลับมายังถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คในช่วงซัมเมอร์นั้นสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาแอนเดอร์สันลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลไป ยี่สิบหก เกมพร้อมกับเป็นตัวจริง สิบ นัดแต่ดันโชคร้ายบาดเจ็บทำให้ต้องพักรักษาตัวยาวตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงมีนาคมเลยนะครับ ทั้งนี้ในรายของวลาโชดิมอสย้ายมาจากเบนฟิก้ามาร่วมทัพฟอเรสต์ในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและเขาได้รับโอกาสลงสนามเฝ้าเสาไปเพียง เจ็ด นัดเท่านั้นนะครับ ชูสละครับทางการเลสเตอร์คว้ากองกลางดาวรุ่งเชลซี เลสเตอร์ซิตี้เดินหน้าเสริมทัพต่อเนื่องล่าสุดไปดึงไมเคิลโกดิงมิดฟิลด์วัย สิบแปด ปีมาจากเชลซีด้วยค่าตัวราว ห้า ล้านปอนด์นะครับเลสเตอร์ซิตี้สโมสรน้องใหม่หน้าเก่าจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวไมเคิลโกดิงกองกลางดาวรุ่งของเชลซีเข้ามายังถิ่น King Power Stadium อย่างเป็นทางการแล้วมิดฟิลด์วัย สิบแปด ปีสัญญากับเลสเตอร์เป็นเวลา สี่ ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ขณะที่ค่าตัวอยู่ที่ราว ห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับโดยที่ไม่มีเงื่อนไขสามารถซื้อกลับได้โกดิงซึ่งทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเชลซีรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและก็ ยี่สิบเอ็ด ปีนั้นเผยหลังจากเปิดตัวกับสุนัขจิ้งจอกว่าผมตั้งตารอที่จะได้พัฒนาฝีเท้าในอาชีพนักฟุตบอลของผมที่เลสเตอร์และผมทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยทีมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ชัดเจนว่าสโมสรแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมมีผู้เล่นฝีเท้าดีมากมายอยู่ที่นี่และผมพร้อมจะเรียนรู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จากผู้เล่นซีเนียร์ของทีมเพื่อเรียนรู้จากทีมสตาฟและหวังว่าเราจะมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมโกลดิ้งกล่าวนะครับ ชูเสื้อแล้วครับไบรตันช็อปไม่เลิกเสริมกลางรับดัชจากเฟเยนูร์ด ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวแมตต์ไวเฟอร์กองกลางตัวรับดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาร่วมงานกันด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านยูโรนะครับโดยกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีกลายเป็นนักเตะใหม่ของไบรตันด้วยสัญญาระยะยาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า และกลายเป็นการสัญญานักเตะคนที่สามของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากอิบราฮิมออสมันและยานคูบามินเตในรอบการซื้อขายนี้นะครับไวเฟอร์พัฒนาตนเองจากทีมเยาวชนของทเวนเต้ก่อนย้ายไปร่วมงานกับเอ็กเซลซีเออร์และก็เฟเยนูร์ดตามลำดับโดยเขาได้แชมป์ครบทั้งฟุตบอลลีกและก็ฟุตบอลถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของลีกดัชตลอด สอง ปีที่ลงเล่นให้กับทีมจากกรุงรอตเตอร์ดัมนะครับทั้งนี้ไบรตันจะเปิดฤดูกาลใหม่ด้วยการพบกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินอัฟตันในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ชูสละครับปารีสปล่อยน้องชายเอ็มบัปเป้ซบทีมร่วมลีก อีธานเอ็มบัปเป้น้องชายของคเลียนเอ็มบัปเป้ย้ายออกจากเปแอสเชตามพี่ชายโดยเซ็นฟรีร่วมก๊วนลิวเป็นที่เรียบร้อยถือเป็นการปิดตำนานตระกูลเอ็มบัปเป้ในทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อนอกจากพี่ชายคเลียนเอ็มบัปเป้ที่หมดสัญญาไปเซ็นฟรีกับเรอัลมาดริดล่าสุดน้องชายอย่างอีธานเอ็มบัปเป้ก็เซ็นฟรีร่วมก๊วนลิวเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันโดยในช่วงระหว่างฤดูกาลที่ผ่านมาตระกูลเอ็มบัปเป้ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับเปแอสเชด้วยการที่ทั้งพี่น้องคิเลียนและอีธานลงสนามเคียงข้างกันในเกมลีกเอิงฝรั่งเศสก่อนที่สุดท้ายแล้วเอ็มบัปเป้คนน้องซึ่งอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นได้ลงเล่นเกมชุดใหญ่ของลุยส์เอนริเก้ไป ห้า นัดจนเมื่อสิ้นสุดซีซั่นที่ผ่านมาเอ็มบัปเป้คนพี่ก็ย้ายออกไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในรูปแบบของฟรีเอเจนต์หลังจากหมดสัญญาซึ่งมีการประเมินกันว่าเปแอสเชเสียหายจากเหตุการณ์นี้จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโรเป็นอย่างน้อยตามค่าตัวประเมินในตลาดของดาวยิงกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสล่าสุดเป็นทีของคนน้องอย่างอีธานซึ่งก็หมดสัญญาตอนจบซีซั่นเช่นเดียวกันและเข้าเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับลิวแล้วด้วยสัญญาระยะเวลา สาม ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับได้รับเสื้อหมายเลข ยี่สิบเก้า ของทีมชุดใหญ่ก่อนหน้านี้เคยมีรายงานข่าวว่ามิดฟิลด์วัย สิบเจ็ด ปีจะย้ายไปยังเรอัลมาดริดพร้อมกันกับพี่ชายของเขาและทางราชาชุดขาวก็ได้ตอบตกลงในการรับตัวอีธานไปพร้อมพี่ชายแล้วแต่จะส่งไปเล่นทีมเยาวชนของเรอัลมาดริดเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ซะก่อนอย่างไรก็ตามอีธานเลือกสัญญากับลิวในช่วงอายุของผมการอยู่ที่ฝรั่งเศสคือทางเลือกที่ดีที่สุดในการเติบโตและผมคิดว่าโปรเจกต์ของลิวยอดเยี่ยมมากๆนี่คือหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดของประเทศอีธานกล่าวนะครับ ชูเสื้อแล้วครับเสริมแกร่งทวงแชมป์บาเยิร์นเปิดตัวไมเคิลโอลิเซ่พร้อมเซ็นสัญญา ห้า ปี ไมเคิลโอลิเซ่ปีกจอมพลิ้วสมใจอยากได้ย้ายจากคริสตัลพาเลสไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการแล้วพร้อมกับสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนเรื่องค่าตัวสื่อรายงานว่าประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันสองร้อย ล้านบาทนะครับบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีจัดการคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่ปีกดาวโรจน์มาจากคริสตัลพาเลสเรียบร้อยโดยนักเตะสัญญายาว ห้า ปีหรือว่าจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ทัพเสือใต้ยอมควักกระเป๋าจำนวน สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทบวกกับ add-on อีก ห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทให้กับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสเพื่อคว้าตัวโอลิเซ่มากระชากลากเลื้อยในถิ่นอาริอันส์อารีนานะครับโอลิเซ่เปิดใจหลังย้ายมาเล่นกับบาเยิร์นอย่างเป็นทางการว่าการพูดคุยกับ เอฟ ซี บาเยิร์นเป็นไปในเชิงบวกมากๆและผมมีความสุขที่สุดที่ตอนนี้กำลังจะได้เล่นกับสโมสรยักษ์ใหญ่เป็นความท้าทายที่สุดยอดและนั่นเป็นสิ่งที่ผมปรารถนามาโดยตลอดผมต้องการพิสูจน์ตัวเองในระดับนี้และมีส่วนร่วมเพื่อทำให้มั่นใจว่าเราจะคว้าแชมป์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ร่วมกับทีมของเราในช่วงหลายๆปีต่อจากนี้ดาวเตะชาวฝรั่งเศสระบุนะครับทางนี้โอลิเซ่เกิดที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษโดยเติบโตมาจากระบบเยาวชนของอาร์เซนอลและเชลซีรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยก่อนย้ายไปเล่นให้กับเรดดิ้งซึ่งได้ลงสนามในทีมชุดใหญ่ไปเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า จากนั้นก็ย้ายซบคริสตัลพาเลสในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง โดยนักเตะซัดไป สิบหก ประตูกับอีก ยี่สิบห้า แอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม